โครงการระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยเสนอสารคดีชุดจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ
ต้นน้ำ เห็นเขาขุดลอกคลองกันไหมอะกองเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยดูสกปรกจัง
ที่เห็นกองเลอะเทอะเต็มไปหมดแบบนี้เนี่ยนะต่อไปจะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าในโมดูล เอ สี่ เขากำหนดว่าการขุดลอกจะต้องไม่กองทิ้งวัสดุที่ขุดลอกบนริมฝั่งลำน้ำเป็นอันขาดยกเว้นการซ่อมแซมพื้นที่กัดเซาะ
โมดูล เอ สี่ ที่เป็นหนึ่งในเก้าโมดูลที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยน่ะหรอ
ใช่เลยปลายน้ำ โมดูล เอ สี่ เนี่ยเขาจะศึกษาสำรวจออกแบบปรับปรุงสภาพลำน้ำสายหลักขุดคลองและป้องกันการกัดเซาะตลิ่งริมแม่น้ำและอาคารบังคับน้ำที่เกี่ยวข้องในพื้นที่แม่น้ำยมในพื้นที่แม่น้ำน่านในพื้นที่แม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วพวกสัตว์น้ำมาทำยังไงอะ
การดำเนินการต่างๆเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงสภาพท้องน้ำธรรมชาติเพื่อเป็นที่อาศัยและขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำด้วย ส่วนในเรื่องของลำน้ำที่มีความลาดชันสูงและอยู่ในพื้นที่ต้นน้ำ ก็จะเน้นการขุดลอกโดยขยายความกว้างแทนการขุดให้ลึกและต้องศึกษาผลกระทบด้านต่างๆเช่นการรุกตัวของน้ำเค็มและปริมาณน้ำที่ไหลก่อนขุดและหลังขุดนั่นเอง
ได้ฟังอย่างนี้แล้วสบายใจขึ้นเยอะเลยล่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกบอ.